มหาวิทยาลัยสยามจัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งภายในงานได้รับเกียรติจากดรพรชัยมงคลวนิช อธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามร่วมเปิดงาน พร้อมด้วยคณาจารย์จากคณะต่างๆ สำหรับพิธีไหว้ครูถือเป็นพิธีที่สำคัญของนักศึกษาทุกคน เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
นักศึกษาที่รักทุกคน ก่อนอื่นวันนี้ในนามของคณาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยสยาม ก็ขอ แสดงความชื่นชม ที่สโมสรนักศึกษาและนักศึกษาจากคณะต่างๆนั้นได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครู ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายขึ้นในวันนี้
สำหรับพิธีไหว้ครูในครั้งนี้ นอกจากนักศึกษาจะได้มาเคารพอาจารย์แล้ว ยังได้มารู้จักเพื่อนใหม่อีกด้วย นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีมอบเงินทุนให้กับนักศึกษาเรียนดี และกิจกรรมเด่นอีกด้วยค่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ
สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล นางสาวณัฐวราบาริศรี สามจุดเก้าหก นางสาวธัญพรแซ่เฮง สามจุดเก้าเก้า นายชยุทธ ฤทธเนศ สามจุดหกเก้า นางสาวทัศมีคงรัตนสมบูรณ์ สามจุดหกหนึ่ง
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพิธีไหว้ครูของเพื่อนๆจากมหาวิทยาลัยสยาม ซึ่งพิธีไหว้ครูถือเป็นพิธีที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่นักศึกษาควรเข้าร่วม เราไปถามความรู้สึกของน้องๆเฟรชชี่กันดีกว่าค่ะว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของคณะวิศวกรรมสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเข้าร่วมในพิธีไหว้ครู เพราะพิธีไหว้ครูเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ
ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับการไหว้ครูครับทำให้เราได้สำนึกว่าการไหว้ครูเป็นยังไงว่าเราต้องครูสำคัญขนาดไหนครับ
เรามีความภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาเป็นตัวแทนถือพานในวันนี้นะคะ พิธีวันนี้ก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ค่ะ การไหว้ครูก็เป็นวิธีที่ดีมากค่ะ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถือว่านักศึกษาทุกคนควรเข้าร่วมเป็นอย่างยิ่ง นอกจากเราจะได้มารู้จักอาจารย์ผู้สอนของเราแล้ว ยังเป็นการเคารพต่อครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนเราอีกด้วยค่ะ